อีกอะถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงวงเขียวแล้วน่ะ
เอา
อยู่วงเขียวแล้วน่ะไปนะ อยู่ในทางคดเคี้ยวน่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ได้ยินปกติเนาะ
มาแล้ว
เซตเลยเซตยาเซตอะไรกันยังเซตยาเซตอะไรกันยัง
พร้อมนานแล้วพี่พร้อมนานแล้วพี่
ยาเลยนะเซตยาเซตกล่องชุบไว้เลย
ครับ
จัดเต็มกำลัง
พร้อมนานแล้วพี่
1026อ๋อครับ
ให้สกายอ่ะ100,000 เมื่อกี้
พอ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 
เหลืออีก27 นาทีแล้วนะพี่
ฮะ เดี๋ยวทีไปไหนอะ
เซิร์ฟมันจะปิดไง
6 โมงมันจะปิดเซิร์ฟแล้วดีไงมันจะปิดเปิดเป็นอันนั้นแล้ว
อ๋อ โอเค
รีบไปตีปืนเลยน้องด่วน
โอเค
100,000ซื้อยามาเลยไม่ต้องไปครับยาของชุบมาซื้อมา
เอง เองตีปืนอะไรอ่ะ
เอ้ยตีน่าจะตีจี36
อ๋อเคลียร์ตีเลย
พร้อมพี่พร้อมพร้อมพร้อม
เฮ้ยตีซิกติดอะ
เออตีมา มาเลยมาเลยมาเลย
ใช้กระสุนไรซิกอะ
ลูกห้าลูกห้า
56
เออครับ
เอ้ย พี่เด็กช่างพี่ขอไปด้วยคนพี่เด็กช่าง เด็กช่างพี่ไปด้วยพี่เด็กช่าง ไป ผม stream อยู่นะพี่ เป็นการ stream ที่ไม่มีคนดู
เลขอะไรเลขอะไรอ่ะเลขบอกอ่ะ
49 49 49 49 49เรียกวอ49เฮ้ยพี่รอก่อนพี่รอก่อนเขาเข้าวอพี่รอก่อน พี่รอก่อนเขาเข้าวออยู่พี่ เออขึ้นมาดี
เข้าวอลไม่ได้เข้าวอลไม่ได้อ่ะ
เออมึงขึ้นมาก่อน ขึ้นมา ฮัลโหลฮัลโหลพี่รอด้วยดิ
ไม่โดนเหรอ
บอกว่ากระเป๋าเกินอ่ะพี่
อยู่ไหนอะ ไปพี่ไป
แม็ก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 
มีตัวเหรอ ขู่
เอาไปให้ไหมน่ะวิ่งบนเขากันไปให้ไหมน่ะ เอามันใครตายวะน่ะท่านพ่อมึงตายแล้วตายแล้วพ่อกู
ไหนพี่ ไหนมันอยู่ไหนวะพี่ มันอยู่ไหนวะ
เหี้ยแถวนี้แถวนั้นแถวไหน เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
สีเขียวพวกเราปะ
สีเขียวพวกเราสีเขียวพวกเรานะ
สีเขียวพวกเราสีเขียวพวก
เราพวก
สีเขียวพวก
เรา
เราพวกเราพวกเราพวกเรา
โทษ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 
พวกเราพวกเราพวกเราชุบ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 ดิชุบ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 ดิ
เออมันเอาไปได้แค่10 นัดเหรอ
กูไม่รู้อ่ะมึงไม่บอกอะไรไอ้
พี่
เราไปได้ 10 เมตร10 เมตรมือยิงไม่ครบหรอกน้อง
เหี้ยมึงโอ้ เอาคุยอะไรกูไม่รู้ไอ้สัตว์
ชุบเพื่อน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 ไม่ต้องเถียงกันชุบเพื่อน ชุบเพื่อนดิไม่ต้องเถียงกัน
ไหนชุบเพื่อนหน่อยนะพี่ชายอ่ะ
อยู่เฉยอยู่เฉยผมชูเองอยู่เฉย
ชุบเลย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 
ผมชูเองพี่ ไม่ผมไม่รู้พี่ก็ไม่บอกว่าสีเขียวเขาอยู่กับเรา
สีเขียวพวกเราแล้วก็เกาะสีฟ้า
อะไรนะสีเขียวกับอะไรนะ
สีเขียวเกาะสีฟ้าเกาะสีม่วง เออพวกเรา
ไม่รู้หรอกถ้าเขามาเดี๋ยวถ้าผมไม่รู้ผมยิงแม่งหมดอ่ะ ไม่
พวกเราไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี่
ผมเห็นมันขี่ประหลอบประหลอบประหลอบไงจะสอยแม่งลงแล้วเมื่อกี้
ไอ้เดี๋ยวที่ชุบมาให้แป๊บนึงแป๊บ
เออที่ช่วยผมเหลือ2 อันแล้ว
เดี๋ยวมาชุบเดี๋ยวมาห้าหกอันเลย
ข้างหน้ามีตัวปะ
ไม่มีอ่ะ
พี่อย่าทิ้งผมดีพี่
ไม่มีอะไรวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่กำลังไปอ่ะพี่เอาที่ชุบอยู่
เดี๋ยวผมไปกับ
เองครับอะไรเองบอกว่ามีอะไรอ่ะ
อ่ะ ก็
พี่ผู้หญิงก็ได้
เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้รถไม่ว่างน้อง
ไม่ต้องละ
ไปเลยพี่ไปด้วย
ไปก่อนละ
รถไม่ว่างน้อง
โอ้กูเดินไอ้เหี้ย
บอกความบวก
อีกคนนึงกลับไปซื้อกล่องชุบให้เดี๋ยวเขากลับมารับเองเดี๋ยวเขากลับมารับเองไอ
เอาไปส่งก็ได้มานี่
ผม
เคพี่เค
เอากล่องชุบครับผมเอาไป5 กล่องพี่
ไปส่งหน่อยพี่
ตรงไหนอะ
เออส่งที่เขาอยู่กันนะเขาอยู่ตรงไหนอะ
เอ้ยโอ๊คเขา
งั้นน้องลงเลย
ขี่ไปซื้อกล่องชุบอยู่เองรออยู่นั่นก่อนก็ได้เขากลับมารับเอง
โอเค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 ครับผมอยู่เขาเดิม
มาแล้ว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 
ผมอยู่เขาเดิมพี่มา อยู่ไหนอะอยู่บนเขาเนี่ย ผมอยู่บนเขาเนี่ย
มามา
มา ไปไปไปพี่ไป แต่งตัวทรงช่าง
ยิงอ่ะเอ้ย
เฮ้ยใครยิงวะ
พวกเราปะพวกเราปะ
เฮ้ยใครยิงอะ
เหมือนพวกเราเลย พวกใครไม่รู้ว่าแต่สีเหลืองเหมือนพวกเราเลย อยู่หน้าเนินอ่ะ
ไหนวะ
หน้าเนินหน้าเราข้างเนิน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 เลยหน้าเราเลย
สอยสอยสอยแม่งเลยพี่สอยแม่งเลย
เนินนี่ข้างหน้าเราเลยหน้าเราเลยหน้าเลยนั่น
อย่าไปสนพี่อย่าไปสน พวกมันพี่พวกมันขี่รถช้าเลยพี่ พี่ผู้หญิงไปด้วยพี่ผู้หญิงไปด้วย เออไปเลยไปเลย
เข้าโซนเปล่า
น้องลงน้องลง
มันเข้า safe เออมันเข้า safe มันเข้า safe พี่ไปเอารถพี่ดิ
พี่ไปไหนวะ
รถพี่อยู่กับผมปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้ เอารถหาย
อยู่ตรงนี้พี่จอดตรงนี้เปล่าเนี่ยพี่จอดตรงเนี้ย
ปะ
ใช่
อ้าวอยู่ในพุ่ม
เออผมบอกแล้วพี่จอด
มารออยู่ตรง
ไปพี่ไปไป
ทางอันนี้ออกกันเนี่ย
พี่หัวเขียวนำหน่อยดิพี่ผมรู้ทาง
พร้อมพร้อมพร้อม มีคนเพิ่งขี่ลงไปเห็นปะ
นำหน่อยดิพี่ นำหน่อยใครก็ได้นำหน่อยผมไม่รู้ทาง
พี่เขียวไปไหนแล้ววะ
เขาอยู่ข้างบนอ่ะเขาไม่ลงมา เออเราไปเถอะพี่ไม่แล้วเราจะไปไหนกันเนี่ยเขาอยู่ไหนกันเนี่ย
ตามพี่เขียวมา
ตามมาดิตามมาดิใครยังไม่ตามมา
พี่แปะอยู่ไหนอ่ะพี่แปะอยู่ไหนอ่ะ
ไปไหนแล้ววะพี่
เนี่ย
เลี้ยวเลี้ยวลงมา
พี่ตรงไหนกันทางไหน
เลี้ยวลงเขามาเลี้ยวลงเขามาเลยพี่รอตรงแถวแถวเนี่ยไอเวทีน่ะหน้าเวทีน่ะ
โอเคได้ได้ได้
เคพี่กำลังไป
โอเคเราไปกำลังไป หารถ
ตัวแรงตัวแรงมากับเด็กช่างแล้วพี่
เถินกันลงไปนู่นแล้วไปเลยไปเลยกาลากลางเลย
อยู่ไหนวะผมไม่เห็นพี่เลย
หลังพวกเองเนี่ยโอ้เป็นงูต่อตาแล้ว
เวทีซ้ายมือเวทีซ้ายมือ
เอ้ยจอดรอพี่เขาดีกว่า
อ่าทำไมกระหลัดกลางก็เหรอ
เออมายังมายัง
นำพี่นำ
โอเคโอเคเดี๋ยวตามไปกำลังไปเนี่ยกำลังขี่น้องเขาไป
นำเลยพี่
กินน้ำกันไปก่อนเลยพี่
เออพี่แปะใจเย็นโอ้
ไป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 แล้วแบบ
เอ้ยมีตี้ใครว่างปะผมไม่มีตี้อ่ะ
ผมก็ไม่มีตี้พี่เจอ
รถล้ม
ว้าวสวยงามดิ ผมได้คนนึง
ขึ้นกันเลยขึ้นกันเลยเออนั่นแหละมันว่างอยู่
เอ้า
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ อะไรวะ
ขึ้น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 
เอ้า
รถหายทำไมรถเป็นอย่างนั้นล่ะ
เอ้ารถผมนะเมื่อกี้น่ะ
เอ้ยพี่อันนี้รถผมพี่
ไอ้เหี้ยเอาไปรถหาย
ลงไปเลยลงไปเลยรถผมพี่ลงไปเลยลงไปเลย
100เมตรร้อยเมตรร้อยเมตรร้อยเมตร
ใครโอเค
กลับไปพาวคนนึงนี่กลับไปพาวคนนึงน่ะ
ขี่ขึ้นมาได้คนนึงจะไปเปล่า
พาไอ้พาเพื่อนไปพารถมาคนนึง
โอเค
ไม่พาก็ไม่พา
พี่ขึ้นมาพารถผมพี่ขึ้นมา
พารถมาคนนึงใครก็ได้
เฮ้ยขึ้นมา
พารถมาสองคันอ่ะพารถมาสองคันอ่ะ
พี่ครับ
ขี่กันไปเขาขี่มา
พี่ขึ้นมา พี่ใครก็ได้ขึ้นมาขึ้นมา
รถฟรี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 
พี่ ไม่รถคันนั้นข้างหลังผมก็พี่เอาไปเลยเดี๋ยวผมไปกับอีกคนนึงอีกคนนึงมาพอดีเลย
กูชุบมึงกูชุบมึง
เฮ้ยเพื่อนผมเองเพื่อนผมเองครับ
โอ
แต่
้
เองวิ่งกลับ
เพื่อน
safe ไปนะเองวิ่งกลับ
ทุกสัตว์
safe ไปเอารถนะ
เพื่อนทุกคนเลย
โอ้โหท่อ
เอ้ยพี่โม่งผมไปแล้วดิพี่โม่ง สวัสดีคนดูสองคนนะครับ
นี่
พี่เองใจเย็นเองใจเย็น ใครวะใครดูอีกคนวะ ไปโม่งไปข้างหลังเลยไป
ไปเลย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 
เอาเองลงมาไปเลยเองเพื่อนเราเฮ้ยเพื่อนเรา เพื่อนเราน้องเพื่อนเราน้อง ไปเลยน้องไปเลยพี่รอแป๊บนึง น้องเราไป
ไปเลยไปกระดาษกลางรู้
แล้วมึงยิงทำไมล่ะเมื่อกี้เนี่ย
รู้ ยิงต่อให้มันเดินรถหน่อย
โอ้ เองปิงหรือว่าพี่ปิงวะเนี่ย
ไม่ได้ปิงนะ
เอาเฮีย เซิร์ฟกระตุกวะ โหเนี่ยนะไม่ปิงเอง
แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ปิงอยู่ นิดนึงแต่เผื่อปิงนิดนิดนะแต่ไม่ได้ปิง
โอ้โห ไม่นิดนึงมึงไม่นิดเลย warp เลยอันนี้ไม่นิดเลย
ผมว้าเหรอ
น่ะ warp ดีชนยับเลยเนี่ย
บ้า
18 นาทีเซิร์ฟจะดีแล
พี่เห็น้มันชนยับเลยอ่ะ
ว
เล่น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 
ถ้าเหลือสัก 2-3 นาทีอ่ะผมอยากเล่นกันเองอ่ะ
พี่อยู่ที่เดิมป่ะพี่
ที่กำลังจะไปที่เดิมน้อง มาสมทบเลยมาสมทบเลย
ไปตรงไหนอ่ะ
นาทีสุดท้ายแล้ว คิงกลับมาฟาร์มกันตาเหลือกไอ้เหี้ย
ได้เวลาขอบตาดำ
สะสมตั้งนานเล่นไม่ถึงวันเลยสัตว์
มันผ่านแป๊บเดียวแหละพี่ถึงพี่จะค้ามานานแค่ไหน แต่ทำไมผมขึ้นรถน้องคนนี้แล้วมันกระตุกมากเลย
ไปตรงไหนอ่ะพี่
ถอยถอย
เองลงดิเองลงดิเองลงดิน้อง
โอ้ยวาร์ปจังอ่ะ
อะไรอะไรลงดิ
น้องลงดิน้องลงดิ
ทำไมเพื่อนเราวาร์ปจังอ่ะคนหนึ่งอ่ะ
อ่ะน้องพี่ขี่เองน้องขึ้นมา ได้ไหม
วาร์ปอ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้อะพี่นั่งอ่ะ
ไฮเวย์กันมาเลยไฮเวย์กันมาเลย
ขี่มาดิขี่ได้ปะ จบเป็นไงพี่ warp ชิบหายเลยน่ะ
แต่ไม่ตัวผมไม่เห็นวาร์ปเลยอ่ะ
โหแต่ว่ามัน warp จัดอ่ะรถอ่ะ
ตอนผมเขียนนะ
โคตร warp อ่ะเอาแล้วเราดักไหนนะพี่
โปไง
โอ้เพเจอร์
หรอแต่ผมไม่แต่หน้าจอผมไม่วาร์ปนะ
ก็เองไม่ warp แม้แต่คนอื่นเขา warp อ่ะ
อุ้ยซ้ายมือยิงกัน
ไป
ไม่เข้า
มาเลย
ยิงกันว่ะ
เทปไม่เข้าเทปไม่เข้าเทปลงเลยลงเลยลงเลย
ลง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 
ลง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 
ตึกก่อสร้างไปตึกก่อสร้างนะ
เราโคตรเยอะอะ
เห็นไหมพี่ตึกก่อสร้าง
สวยน้องสวยสวยตายหนึ่งน้อง
ไม่ใช่
พี่ขอล้วงศพเอง เฮ้ยไอเสื้อเขียวนี่แก๊งเราปะ
ไม่ใช่เขียวพวกเรา
พี่ เกี่ยวแก๊งเรา ตัวนึงก็แก๊งเรามีเกาะม่วง
ไม่ใช่นะเมื่อกี้นะไม่ใช่นะคนเมื่อกี้ไม่ใช่
เอาเลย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 งั้นเอาเลย
ถ้าเสื้อเขียวต้องเสื้อเขียวลายสก๊อตนะ
เคพี่เคงั้นไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่
ถ้าไม่ใช่สก๊อตก็
เอ้ยเอามันล่วงมันล่วง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาให้เต็มที่
ตายตายตาย
สวยจัดสวยจัด โอ้ยที่นี่เลยจัดมีหินก้อนเดียว
ไปขึ้นไฮเวย์กันไหมหรืออยู่ข้างล่าง
ไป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 ก่อนนะ
ไม่มาตึกก่อสร้างมาตึกก่อสร้าง
โอเคพี่เค
พี่หัวเขียวนำดิพี่
นำเลย
ผมไม่เคยมาไม่เคยมาขึ้นพร้อมพี่ไม่รู้อยู่ไหน มันอยู่ขอบเซฟเลยนี่หว่า เฮ้ย เหมือนมีตัววิ่งกระโดดอยู่ขวามือเราอะพี่
มาปีนเข้ามาปีนเข้ามาปีนเข้ามา
ก่อเขียวด้วยก่อเขียวด้วย ขวามือเราก่อเขียวด้วย มันก่อเขียวมาเลยอะพี่ข้างหลังเราอะข้างหลังผมดิ ข้างในนี้มีตัวเพื่อนเราปะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เยอะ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 ขวามือเยอะ
เดียวกันพวกเดียวกัน พวกเดียวกันนี่เกาะสีฟ้ากับสีเขียวอ่ะ
พูดเดียวกันนะ โอเคโอเคพูดเดียวกัน
พวกเหรอ
พวก
เฮ้ยหลังม้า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 ใครไม่รู้
กันพวกกันพวกกันพวกกัน พวกกันพวกกันมาเลย
ไหนวะ
พวกกันมาเลย
เฮ้ยไม่ใช่ดิอันนี้ไม่ใช่พวกนี่
ข้างหลังไม่ใช่ข้างหลังไม่ใช่มันตัวเฮียอะไรไม่รู้
อันนี้ไม่ใช่พวกนี้ไม่ใช่พวกเอาเลย
ตัวเฮียอะไรไม่รู้เสื้อมันเป็นสีเหลืองๆอ่ะ
มันเป็นสีดำๆอ่ะผมเห็นอ่ะ
เขียว ขีดขีดเหลืองๆ
มัน
พี่
ปืนด้วยนะ
เป็น
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
มัน M16 นะ โหนะไอ้เฮียนั่นน่ะระวังมันมีน่าจะมีกันสองคน ตายแล้วหนึ่งกูดูทรงแล้ว
ยังพี่โหระดับเทพวอซี
น้อง
เชื่อด้วย
มตายง่ายอย่างงี้ก็บ้าละมันลงพี่ลงกลางลงกลาง
ไม่ตั้งบังเกอร์เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ต้องตั้งแล้ว
ตามปะ
โอ้มาโคกดไม่ทันนะดิโทษทีพี่ อุ้ยไอ้เหี้ยมันแอบพี่
คน ล่าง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 
มาที่กลุ่มตีด้วย
เจ็บพี่เจ็บเจ็บ
ตรงไหนวะ
อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
เจ็บจัดเจ็บจัดตายปะตายตายเอ้ยไม่ตาย
ไปไปไป
ตาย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 
แตกแตกแตกกระโปงไอ้เหี้ยโดนกูไอ้เหี้ยกาก
คนมา
ม่วง
โดนกู
อีกคน
มากล่อง
ไอ้โง่
มาอีกใช่ป่ะคน
ม่วงมาข้างล่างเต็ม
ไอ้ควาย
มาอีกใช่ป่ะ
เลย
โง่ไอ้เหี้ย
เยอะป่ะเยอะป่ะ
มึงเจอกูไอ้เหี้ยรู้จักว่าเทพวอซีใหญ่ควาย
กล่องม่วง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 
กระม่วงเยอะไหม
โง่
ตัวพวกเองอ่ะน่ะสองตัว
หัวบนหัว บนหัว
เฮ้ยกันหน่อยกันหน่อยยาหมดยาหมดแบบ
อ้อมแล้วน่ะมันอ้อม
ปั๊มยาแป๊บ ไหนอยู่ไหนอะ
หน้ามาช่วยหน่อยข้างหน้าข้างหน้า ในตรงกลางตรงกลางอ่ะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เฮ้ยใครยิงข้างหลัง บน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  บน เจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บผมเจ็บจัดเลยอะผมเจ็บจัดเลย
เจ็บ
เยี่ยคอยกันหน่อยดิข้างล่างทำอะไรไม่ได้เลย
บนบนเติมหน่อยบนเติมหน่อย
บนเติมข้างบนหน่อยดิข้างล่างทำอะไรไม่ได้เลย เอ้ยหลังหลอย
เออละนาง อันนี้กูเชื่อคอให้ รีบมา
ล่วงหมด
เอาไปใหม่เอาของไปใหม่เอาของไปใหม่เอาของไปใหม่
ไอ้เหี้ยแม่ง
ของหมดของหมดของหมด
กันเหรอพี่
ของไม่มีอะพี่
ไอ้สัตว์แม่ง ไม่เยอะหรอกนะแต่เราโดนล้อมอ่ะตรงกลางอ่ะ
เยอะ ไปอยู่ในหลุมคือมันยืนยิงทุกทิศอะในหลุมเมื่อกี้
เออไม่มันข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีพลาดอ่ะ
ใช่ใช่
ตาม เหี้ยมันตามใครไปกันก็ไม่รู้ไอ้ในหลุมเมื่อกี้
ไอพี่ไอผมไม่มีแม็กไอเนี่ยพี่56อ่ะมี56ปะ
ปืนพกสู้ตายพี่
กี้ไปดักกันตรงไหนอ่ะ
มีพกก็มีพกปะอยากได้พกอ่ะ
ผม
ตึก
ใครมี
มีกระบอก
ก่อสร้างอ่ะ
พกบ้างอ่ะ
สุดท้ายละ
สติ๊ก ข้างๆเซฟเลย
มีเพื่อนเราอยู่ไหมมีเพื่อนเราอยู่
มีเต็ม
น่าจะเหลืออยู่ปะสองคนสามคนอ่ะ
ตายหมดแล้ว
น่าจะเหลืออยู่ 2-3 คนได้อยู่
พวกไอพวกนั้นก็อยู่ไม่ใช่หรอไอพวกหนึ่งอ่ะ
เออไอ้พวกลายสก๊อตอะ
เล่นคนละฝั่งไงเมื่อกี้นะ
รอบนี้แหละพี่ปืนพกสู้ตายบอกเลย เมื่อกี้ลงหลุมไปแค่3ตัวเองพลาดเลย
เพื่อนลงไป3คนนี้ มันอาบเลยในหลุมอะ
มาพี่ผมมีแค่ปืนพกกับยาสู้สุดตัวพี่ อีก10 นาทีรีเซิร์ฟสู้สุดตัวพี่ รอคลองเมืองพี่ ช่วยผมดิ
หรอพี่ผมยังอยู่ด้านใน
สวยจัดน้องน้องสวยจัด ยื้อไว้
ผมอยู่กับไอหัวผักชีอ่ะพี่
ผักชีไหนวะ
ไม่รู้ไอหัวเขียวๆอ่ะพวกเราเสื้อเหลืองอ่ะ
อ๋อไอพี่คนนั้นพี่คนนั้นพี่ไอคนที่คอยให้ของมาใช่ดิ
ใช่ใช่แหละ
พี่แปะกำลังวิ่งไปอยู่
ไหนพี่อยู่ชั้นไหนอ่ะตึกก่อสร้างชั้นไหน
ตึก เองอยู่ตรงไหนอะสติ๊ก
ด้านข้างเลยพี่ตึกก่อสร้าง
พี่แปะพี่ผมชักปืนไม่ได้ชักได้แล้ว ข้างล่างอ่ะมีแน่
สุดท้ายไปสุดท้ายของสุดท้ายแล้ว
ข้ามเลย เฮ้ยหน้าเราพี่หน้าเราหน้าเราก่อเขียวพี่เอาแม่งเลยยิงให้หมดอย่าเลือกอย่าเลือกพี่ สวยพันธมิตรก็ยิง
มันตัวปล้นของกันนะ
เออเอาแม่งให้สุดพี่
ของพวกเราตกลืม
อันนี้มากันยังมากันยัง
มาแล้วอยู่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่าง
ของเราตกหมดอ่ะ อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ซ้ายขวา
เจ็บหนึ่งพี่เจ็บหนึ่ง
ตึกซ้ายพี่
ซ้ายใช่ไหม นะ
ๆเข้ามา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 
ผมอยู่ด้านในอ่ะ
ตายพี่ตายตายตายข้างในมีอีกหนึ่งตัวพี่หัวเขียว หุ้ยเขียวเยอะพี่เขียวเยอะสวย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 
ล่วงหนึ่ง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 
ชาร์จชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จได้
พวกเราตายไม่ต้องกดกัดลิ้นนะมีกล่องชุบนะ
ตาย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 แล้วตายแล้ว
เอาแล้วผมกดไอ้นี่แล้วอ่ะ พี่รอก่อนดีผมไม่มีปืนกลเลยใครเจอปืนอย่าเพิ่งเก็บนะขอปืนหนักหน่อย ใครเจอปืนหนักอย่าเพิ่งเก็บนะพี่ขอก่อน
โอ้ย
พี่ขอปืนหนักหน่อย
แล้วคุณ
อยู่ไหนโอ๊คมาตรงพี่มาตรงพี่
ผมไม่มีปืนหนักพี่ขอปืนหนักหน่อย
ใครมี
มานี่มานี่มานี่เห็นพี่ไหม
56 ไหมอ่ะใครมีแม็ก56ไหม
ผมขอปืนหนักหน่อยพี่ผมไม่มีปืนหนักอ่ะ
ใครมีแม็ก 56ไหม
คนมา หลังอะเสื้อ
เฮ้ยตรงกลางในกลาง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 หลุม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  ขอ
มาเขียวมา
เฮ้ยเอ้าใครเก็บอ่ะ
ไฟเหี้ยเก็บไม่แบ่งเลยนะไอ้สัตว์
เขียวมาเขียวมาเขียว
เออแม่งเก็บหมดเลยอ่ะ ฮัล
เขียวมาสีเขียวมา
อุ้ยพวกเราปะ
โหล
สีเขียวมา
ว่าไงพี่
มึงเก็บแบ่งเพื่อนด้วยดิเหี้ย
เอาเราเก็บหมดทำไมอ่ะปืนใหญ่อ่ะเออ
เก็บแบ่งเพื่อนดิ
เก็บอะไรพี่
ไอ้เหี้ย10 นาทีมึงจะรีแล้วมึงจะเก็บแต่เหี้ยอะไรอ่ะคนมันมีเยอะ
เอาเก็บอะไรพี่
มึงอะเก็บหมดเลย
เอาเก็บอะไร
ปืนอ่ะมันมีหลายกระบอกเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ได้เก็บพี่
ไม่เหลือไอ้สัตว์
เอา
สีฟ้าก็พวกเรานะกอสีฟ้าก็พวกเรานะ
มันโดนแต่เพื่อนยิงเนี่ยพี่
ยิงทิ้งแม่งเลยไอ้สัตว์
เออพี่ยิงทิ้งแม่งเลยยิงแม่งทิ้งเลยสวย เดี๋ยวผมเชื่ออยู่เฮ้ยอุ้ย
นัวจัด
เราพี่อยู่กันปะ
โคตรนัวโคตรนัว
ใครอยู่ในบอลไหมเงียบจังวะ ฮัลโหล
พี่ไอ้สีม่วงมันพันธมิตรกับไอ้ลายจุดๆนั่นอ่ะ ผมบอกเลยนะอย่าไปอยู่กับไอ้พวกลายสก๊อตผมพูดคำเดียว แม่งหิวของชิบหายเมื่อกี้เนี่ย ผมขอปืนกระบอกหนึ่งแม่งเก็บหมดเลยแม่งกดเก็บทั้งหมดอ่ะพอมันตายผมเชือดคอแล้วชัดเลย แม่งเก็บของหมดเลย
เป็นเด็กก็เงี้ยแหละพี่
เออเฮียแม่งเมื่อกี้ผมอยู่กับใครวะเขาก็พูดอยู่นะว่าเหลือปืนไว้บ้างเหลือปืนไว้บ้าง
พี่อยู่พี่
เออไอ้เฮียแม่งเก็บหมดเลย แล้วเมื่อกี้ผมไปเชือดคอมันใช่ปะของครบเลย แล้วบอกไม่ได้เก็บ อยู่กับไอ้พวกนี้แม่งไม่ดีหรอกแม่งชอบเป็นอย่างเงี้ย หิวโซเลย ข้างในเนี่ยยังเดือดอยู่เลย คนยังเยอะอยู่เลย จะตายแหละไม่ตายแหละ แม่งดักแม่งดัก
ต่อปะพี่ต่อปะ ก็พอแล้ว
อะไรกองฟ้าไอ้ตัดกองฟ้าที่อะไร ก็จะมีปืนอะไรเล่นน่ะน้อง มันเจ็บแล้วน้องมันบักแล้วน้อง เออแต่ก็เอาเลือดหน่อย
ฮัลโหลอีก4 นาทีรีแล้วอ่ะรีบเล่นดิ
แต่กูสักทีไว้สัตว์
พี่เอาแม่งดิ
แต่กูที
4 นาทีรี4 นาทีรี
ยัง
รางวัลเลย
นัวหมัดเนี่ยตอนนี้นัวหมัดอยู่เนี่ย
ลูกซองเฮียอะไรลูกซองเฮียอะไร เอาไปไหนวะ
เฮ้ยพี่ข้างล่างนี้มีของแน่นอนพี่มาเอาดิ เนี่ยนะข้างหน้าผมเนี่ยลูกซองมันไอ้นี่ดวลกับไอ้นั่นอยู่ ผมเดินปืนกลอยู่เนี่ย
ตายเต็มเลยตายเต็มเลยตายเต็มเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เร็ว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 
เก็บอยู่เก็บอยู่ไล่เก็บอยู่ไล่เก็บอยู่
ยิงตายเต็มเลยพี่ ขาวอ่ะเสื้อขาวอ่ะ
อุ๊ย
ตอนนี้ผมครบให้อยู่ บนไฟนะพี่
บนหัวพี่บนหัว
โหข้างในตรงผมของตกเยอะมากเลยอะเมื่อกี้ผมซัดนัวกับแม่งอะ ไม่ได้ปืนนะหมัดล้วนๆเลย แม่งมีปืนแต่แม่งไม่มีแม็ก
แต่พวกเราเขียวแต่พวกเราเขียวแต่พวก
เอาแค่ชุดดับเพลิงเลยพี่ไอ้พวกพันธมิตรยิงแม่งให้หมดเลย แม่งหิวโซพวกนั้นอะ หิวจัดอะ
ผลไม่สนใครอ่ะ
เฮ้ยดับเพลิงพี่ดับเพลิงดับเพลิงดับเพลิงแม่ผมพี่ข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหยังไม่ใช่ละ
ตายตายตาย
สวยน้องสวยยิงไปยิงไปยิงไปให้หมดเลยใครไอ้นี่ยิงหมดเลย
ตายสาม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 
ตอนนี้เริ่มเติมหมัดเริ่มเติมหมัดสวยน้องสวยเริ่มเติมหมัดกันละ
ตาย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 
สวยน้องสวยสวยน้องอยู่ไหนอะ
แล้วบนละไซส์ ดูดิ
ไปกูยิงกู
ตัวปืนตายพี่ตัวปืนตาย หมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้วฝั่งนู้นอ่ะฝั่งทิศไอ้เนี่ย
เออ จับเพิงคนที่พูดอยู่อ่ะมีแม็กปืนเบ้าข้างบนหัว
มีพี่ ทำไมพี่
เออเดี๋ยว661ครับในพี่อยู่ข้างเนี่ยเสื้อเขียวนะไม่ต้องยิงนะ เนี่ย thank you เอายาบอกได้นะ
โอเคพี่
เซิร์ฟจะรีแล้วนะ เล่นให้มันเลยเซิร์ฟจะรีแล้ว
ของแม็กหน่อยดิแม็กหมดว่ะไม่ได้ยิงเลย
รับตังค์ไหม
จะหมดแล้วนะแม็กท้ายน่ะ
อ๋อโอเคโอเค เอียงั้นผมลงไปเก็บของข้างล่างอะดูให้หน่อยอย่าเพิ่งไปยิงตัวไกลเอาตัวใกล้ๆก่อน
ไม่ได้นะข้างล่างข้างล่างเก็บไม่ได้เลยแนะนำ
ข้างล่างไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเดือดมาก
ไม่แต่เซิร์ฟมันจะรีแล้วมันก็เดือดแบบนี้แหละเซิร์ฟ
ไม่แม็กไม่มีอะดีนั่นก็เท่ากับตายอยู่ดีอะ
เออประเทศจะรีแล้วอย่าเก็บก็เก็บเลยแต่เดือดมาก
รีแล้ว
ไอ้นั่นนะไอ้เสื้อถอดเสื้อ
บอกคำเดียว เฮ้ยเอาดิเอแกใส่กางเกงอะ กางเกงขาวอะ จบ stream เพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็คือว่าเจตนาที่มา stream วันนี้ก็เพื่อให้ดูว่าก่อนที่รีเซิร์ฟแก๊งดับเพลิงเราทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็ ใครที่รับชมได้เยอะสุดก็ขอบมากนะครับ ใครที่ชมมันจบก็ขอบคุณครับ เอาไว้เดี๋ยวตอนเซิร์ฟรีเดี๋ยวผมกลับมาทำให้นะ ไปแล้วนะ